ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
เมืองเพชรบูรณ์มีตำนานเรื่องของวิเศษกายสิทธิ์คู่บ้านเมือง เรียกกันว่าข้าวสารดำ ของวิเศษชนิดนี้ผูกพันกับตำนานพ่อขุนผาเมือง และตำนานพระนางสิงคราเทวีมเหสีเอกของพระองค์ท่าน ลักษณะข้าวสารดำนั้นมีรูปร่างดังข้าวเปลือกสันฐานอ้วนป้อม สีดำสนิท เมื่อนำมาบี้จะเป็นผงดำเหมือนถ่าน ข้าวสารดำมักพบบริเวณใกล้กับเจดีย์พระนางสิงคราเทวี จึงมีการผูกตำนานเล่าว่า พระนางน้อยใจพ่อขุนผาเมือง จึงเผายุ้งข้าวทิ้ง เกิดเป็นข้าวสารดำขึ้นมา แต่อีกตำนานหนึ่งเล่าว่าข้าวสารดำเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ดั้งเดิมนับพันปี ทุกครั้งก่อนออกรบพ่อขุนผาเมืองจะเสกข้าวสารดำนำมาโปรยไว้เป็นสิริมงคลแก่กองทัพ การหาข้าวสารดำนั้นจะพบตามพื้นรอบบริเวณฐานเจดีย์ของพระนางสิงคระเทวี ซึ่งต้องจุดธูปกล่าวอธิษฐานจิตขอเสียก่อน เพราะถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์หายาก ตามคติความเชื่อกล่าวกันว่าข้าวสารดำนั้น เป็นของวิเศษมีอานุภาพในทางคุ้มครองป้องกันภัยจากพยานอันตรายทั้งหลาย จากภูตผีปีศาจเพื่อไม่ให้มากล้ำกลาย และยังมีอานุภาพในทางเมตตามหานิยมทำให้ทำมาค้าขายดีอีกด้วย
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro.